ชาวเน็ตแซวพระเอกญาญ่าทรงเดียวกันเป๊ะ ขึ้นอย่างหงส์ลงอย่างจุดๆๆเรียกว่าเป็นละครที่กระแสดีดูแล้วติดและอินสุดๆ สำหรับละครคือเธอที่พีคขึ้นเรื่อยๆทุกตอน กับความสัมพันธ์สุด toxic ระหว่างสายขิมญาญ่าอุรัสยา และกล้าวกล้ามาริโอเมาเลอร์และในตอนล่าสุด อี พี สิบสี่ ก็มีเรื่องราวได้เผยความจริงว่าแท้จริงแล้วสายขิมยังรัก และไม่ได้ทำร้ายกล้าวกล้าแบบที่เขาเข้าใจมาตลอด ทำให้กล้าวกล้าเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองใจร้ายกับสายขิมมากขนาดไหน จนต้องมานั่งเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป เรียกว่าทำเอาคนดูสะใจไปเป็นแถบที่ได้เห็นคุณพระเอกปากแจ๋วเสียทรงซะบ้าง จนมีการรวมตัวละครพระเอกของสาวยาย่าที่เคยร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้ กับบทบาทของพระเอกปากจัดที่มาอย่างหงแต่ลงอย่างจุดๆๆเสียศูนย์เสียทรงกันไปหมด ไม่ว่าจะเป็นทนายสาธิตรับบทโดยหมากปรินจากละครคลื่นชีวิต คุณชาวรับบทโดยณเดชน์คุกิมิยะจากละครเกมร้ายเกมรัก คุณหนึ่งรับบทโดยเจมส์จิรายุจากละครหนึ่งในสวง และคนสุดท้ายก้าวกล้ารับบทโดยมาริโอเมาเลอร์จากละครคือเธอ เรียกว่าพระเอกญาญ่าแต่ละรายทรงเดียวกันเป๊ะ มาอย่างหงลงอย่างจุดๆๆกันทุกคน